สวัสดีชาวสกาทุกคนด้วยครับ ก็อยู่ผมแล้วครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของของขวัญวันสงกรานต์นะครับแจกหนักจัดเต็มนะรุบรางวัลแจ็คพอตฮีโร่ทุกตัวในเกมนะครับ ก็พิเศษก็ เลือกหนึ่งสกิน Dimension Breaker หรือคูปอง Limited หนึ่งพัน นะ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดมาแล้วมันเป็นก็จะดีมากเลยอะเมื่อกี้ผมเปิดได้ ห้า ชิ้นส่วน แต่ผมนั่งดูในรายชื่อผู้ชนะรางวัลเนี่ย มันมีคนได้ หนึ่งพัน คูปองแล้วนะเว้ย เออ ก็ดีเหมือนกัน ก็คิดว่าเขาหลอกเรา แต่แต่มีคนได้จริงๆนะครับ กิจกรรมนี้ ฟังช้าชัดนะ ไม่ได้เหมือนอีกช่องที่รีวิว <laughs> เพราะว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยงคืนของแต่ละวันนะครับ โดยผู้เล่นจะสามารถเก็บได้วันละหนึ่งครั้ง ต่อหนึ่ง ไอ ดี ต่อวันเท่านั้นนะ หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะ อ่า มันมีสิบหก มันถึงวันที่สิบหกเนี่ยกิจกรรมอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม นี่นี่ ก็จะมีบอกอยู่ว่าได้อะไรกันนะ ก็มานั่งดูรายชื่อกันได้ แบบ มาดูกันแบบมันๆ แต่เห็นมีคนได้หนึ่งพันอยู่นี่ คนนี้ก็ได้หนึ่งพัน จึงๆมาดึงทีนี่ อืม มี Dimension นะกิจกรรมนี้ ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี เป็นกิจกรรมฟรีเนาะ อืม ถึงวันที่สิบหกนะ เมษายนนะครับ ในส่วนของมือสังหารสายฟ้าจุติแล้วก็ใครสนใจก็จะจ่ายและสอยได้ ส่วนตัวผมขอข้ามแล้วกัน เพราะว่า เสียไปเยอะแล้ว ตอนนี้เหลือประมาณ พันสี่ร้อย ส่วนอันนี้ก็แนะนำครับ สำหรับคนจะกินเยอะนะ Mystery Box กิจกรรมฟรีครับ อย่าลืมมาล็อกอินกัน คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ อาจจะไปไวหน่อย
俺が求めるのは護身術。
เดี๋ยวผมลองไป รับไอ้นี่ไหม ไป ไปเปิดในรหัสรองไหม แบบเปิดซองมา อยากรู้ความเกลือ เดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู มา ดูกันว่าเราจะได้อะไร อันนี้รหัสรองรหัสรองเลย มีสักครั้งที่เราจะได้ของดีกับเขา พวงมาลัยแล้วกัน <laughs> นั่นแหละ แบบนั้นเลยที่ผมได้ ก็เราจะกันเจเน่บัตเตเน่ อันนี้รหัสรองครับ อันนี้รหัสรองมากๆเลย จำชื่อไว้นะ ผม อันนี้รหัสรองผม